เย็นยังไงกูรีหน้าจางกูมาเนี่ยกูยังกินก๋วยเตี๋ยวข้าหน้านทีตอนนี้รถจอดเป็นสิบมึงไม่ล็อกมึงล็อกกูมึงชื่ออะไรีเย็นชื่ออะไรเนี่ยดูในคลิปสิมึงชื่ออะไรกูถามว่ามึงชื่ออะไรคุณพี่ถ้าคุณพี่จะพ่อผมเนี่ยผมไม่สะดวกใจกูฉันจะฟ้องคุณละเวนเนี่ยคุณล็อกเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ล็อกฉันถือว่าคุณละเวนถอดแล้วล็อกถ้าคุณไม่ล็อกฉันถือว่าคุณละเวนนี่ไง ความเพีงส้นหน้ามึงทำฉันถามคุณชื่ออะไรคุณไม่บอกถือว่าคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ออรู้ไหมว่ากูรีหน้าจังกูเป็นทนายความผมจะไปรู้ได้ไงว่ารถใครว่ามาจอดแล้วมึงไม่ทํานี่ไงมึงไปเนี่ยเขากำลังจะขบับหนีมึงไปจับผมกดให้พี่ก่อนดิไปจับเสร็จน,นี่ไงเขาจะขบับหนีแล้วอะไม่งั้นกูจะฟ้องมึงข้อหาละเว้นประกเป็นทนายความไม่ปล่อยมึงไว้หรอกนี่ไงจับให้หมดเพราะกูเสียครับ แล้วมึงจับให้หบดถ้ามึงไม่จับกูฟ้องมึงข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นี่ไงมึงไปโดนเนี่ยเขากำลังจะหนีคุณอย่าพาผมพี่มึงต้องจับตรงนี้กันสิคุณจะบบนี่ไงดูสิเนี่ยนี่คุ้แล้วทำไมปล่อยเขาไปล่ะทําไมปล่อยเขาไปตอนที่ผมมาเนี่ยผมยังไม่เจอเขาเลยแล้วนี่ไงการผิดสักงหน้าทำไมไม่จับผมกำลังโกรธให้คุณพี่อยู่เนี่ยอ่ะเปิดแล้วไปจับเสร็จเนี่ยมันหนีไปแล้วเนี่ย มึงหนีไปล้งไปให้ดีไปถือว่ามึงละเว้แกปฏิบัติหน้าที่นะหกหกแก้วสี่ 4. มึงไปเขาหนีไปเนี่ยมึงไม่จับฮะคลิปนี้เดี๋ยวไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุณคุณเลือกปฏิบัติไม่ไดเลือกคุณเลือกปฏิบัติคุณทําอย่างนี้ได้ยังไงนี่ไงเช่าอุตส่าห์ชี้ให้คุณจับคุณไปเขาหนีไปแล้วบอกว่าไม่จับผมพูดกับพี่อีกครั้งแล้วแล้วผมก็ถ่ายรูปไปแล้วด้วยว่าวทำไม,<ผ>มไม่จับก <ผม S 1> ัน คันพี่อยู่ตรงนี้คันเดียวแล้วเมื่อกี้มึงเห็นซึ่งหน้าทำไมมึงไม่จับผมพดให้คุณพี่อยู่แล้วมึงไปจับเสรนเนี่ยขับไปจามไปจับมันเสิมึงจำหมายเลขทะเบียนรถมันได้ไหมจำไม่ได้มึงชื่ออะไรบากมาเลยพรุ่งนี้กูจะไปร้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุณพี่ก็ถ่ายเลขชื่ออะไรละมึงแง่มึงแย่มากนี่ไงคันนี้ไปจับนี่ข้างหลังอีกคันมึงล็อกเลย ไม่ละกูฟ้องมึงข้อหาแล้วเวนแกปฏิบัติหน้าที่ขนาดซึ่งหน้าอะไรกูบอกให้มึงจับมึงไม่จับมึงไปเขาหนีไปมึงเถืะอว่ามึงเนี่ยละเวนแกปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ละเวนผมมาปลดให้คุณพี่ก่อนคุณพี่จะได้มีไปกูไม่มีอารมณ์จะไปแล้วเพราะกูจะบู๊กับมึงมึงทำกูคนเดยวแต่คนอื่นมึงไม่ทำตอนแรก ต่อตอนนี้นี่ไงมึงก็จับให้หมดสิล็อกกูจะอยู่ตรงนี้ถ่ายจนกว่ามึงจะล็อกจนหมดกูไม่มีอารมณ์กลับบ้านแล้วกูกูคเครียดแล้วเนี่ยล็อกให้หมดจะได้ถือว่ามึงปฏิบัติหน้าที่ห้ามจอดห้าไมห่หมดจับให้หมด อย่าจับกูคนเดียวกูรีน่าจังว้ยกูเป็นทนายความกูไม่ยอมหรอกถือว่าละเวงการปฏิบัติหน้าที่เมื่อกี้สองพันเรียกไปให้มันหนีไปเออนี่ถามอาพี่ก็คือราก็ต้องรักให้หมดมาจับกูคนเดียวไม่ได้แล้วผมก็มีรูปถ่ายให้คุณดูว่าไม่รู้มึงอย่าเสือกไอ้มาทนายรับจ้างอย่าเสือกมึงอย่าเสือกอย่าเสือก ไม่เป็นไรแต่จับจับฉันนะฉันเสียครับรับเรียบร้อยแล้วฉันให้ลูกน้องไปเสียละจับให้หมดจับให้หมดเนี่ยหน้าหลังมันมีทันเอิญมันมีแต่ทันพี่นะไม่ไม่เป็นไรมึงจับให้หมดมึงล็อกให้หมดกูจะถ่ายรูปมึงล็อกกูจะถ่ายรูปมึงล็อกไม่เป็นไรกูเสียครับแับแล้วเมื่อกี้กูเสียเรียบร้อยล้วกูให้ล็อกให้หมดอือ อย่าเสือกอย่าเสือกค่ะอย่าเสือกมึงไม่เสือกไม่เป็นไรกูเป็นทนายความกูไม่ได้ด่าเขาฮัลโหลครับฮัลโหลกูเป็นทนายความทำไมล็อกเซ่ทำไมไม่ล็อกมึงล็อกกูแคนเดียวมึงล็อกให้หมดเพราะกูเสียค่าปรับแล้วไม่เป็นไรนี่ไงกี่คันล็อกให้หมด เมื่อกี้สองคันเนี่ยมึงไปล่อยไปเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กลัวไปล้องผู้บัญชาก,การตำรวจแห่งชาติถ้าลิงจะโบกให้เขาหยุดมึงก็ไปก็ไปแล้วมึงลักเสร็จมึงก็ไปยืนรอตรงนี้รอสิคุณจะได้เสียค่าปรับให้มึงตรงนี้เลยจบยผมรับเงินพี่ตรงนี้ผมก็หลุดออกจากราชการดิมึงก็ควรอยู่ตรงนี้มึงไม่ใช่ว่าลักเสร็จแล้วมึงก็หายหัวไปเลยทําอย่างนี้ไม่ถูกต้องไม่เกี่ยวผมก็มีมหน้าที่ต้องไปทําอย่างอื่นด้วยอ่ะลักเสร็กลักเสร็กลักเสร็จ จะไปไหนล็ Lock อกขยังี่ผมต้องเอาไปใส่ใบเหลืองแล้วก็เอามาวางอ่ะโอเคกูไม่กลับบ้านกูจะถ่ายมึงคนเดียวนี่แหละแต่ก <Yeah. S 1> ูไม่มีอารมณ์จะกลับบ้านแล้วกูจะถ่ายมึงนี่แหละจริงๆ่ะถ้าผมเจอเจ้าของเนี่ยมันไม่ต้องล็อกก็ได้ก็กูนั่งอยู่ตรงนี้กูมาไล์สดแค่ชามเดียวแดกยังแค่ห้านาทีมันจะดูคลิปที่กูไล์สดไหม <Okay. S 1> นั่ง <ผม S 1> แดกอยู่ตรงนี้แค่ห้านาทีม,มาไล์สดไอตอนที่ผม ก็คือจริงๆอะถ้าผมผมรู้ว่าพี่อยู่ตรงเนี้ยผมก็เออแล้วมึงล็อกก็ไม่เป็นไรกูยืนดีเสียครับป๋ามึงยืนอยู่ตรงนี้มึงกลับหายหัวไปเลยมันทําไม่ถูกต้องล็อกเสร็จก็ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เอาไ,ไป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 ล็อกไปล็อกกูจะออกูจะถ่ายตอนมึงล็อกมือนกันกูไม่กลับดูแถวไหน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 กูก็เครียดขนาดน,นี้แล้วกูจะถ่ายมึงนี่แหละเรียกเลตติ้งไงมึงดูเนี่ยวินาทีละห้าพันแล้วเนี่ย คนเขาดูมึงวินาทีละห้าพันแล้วมึงดังเนี่ยวินาทีละห้าพันเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวคนดูมึงเป็นล้านคลิปนี้เอาถ้าผมรู้ว่าคุณพี่อยู่ตรงไหนลักตอกูหน้าด้านกูไม,นไม่อายแค่กูหน้าด้านก็รู้อยู่แล้วนี่หลีหน้าจังหน้าด้านนายกูยังไปด่าเลยอย่ายุ่ง ไอปยุทธปฏิวัติกูยังไปด่ามันเลยคนทั้งประเทศกลัวแต่กูไปด่ามันถึงถึงวิภาวดีน่ะรู้หรือเปล่ปาปะยุทธปวิกูด่าทุกวันน่นเองร้องให้หมดน,นี่มึงดังแน่เลยวินาทีละห้าพันกว่าแล้วเนี่ยมึงดังแน่ร้องให้หมดเลยกูไม่กลับบ้าน กูเครียดกูจะเดดดูมึงลักเพราะกูเสียค่าปรับแล้ว มึงไม่รอคนอื่นเมื่อกี้สองคันกูบอกให้มึงจับมึงยังไม่กล้าไปโบกให้เขาหยุดเลยไม่ไม่คือถ้าใครอยู่ที่รถตัวนี้เนี่ยคุณผ่านป้ายตรงนี้ก็ได้คือเขาจัดระเบียบคือถ้าเจอเนี่ยไม่เป็นไรกูเสียค่าปรับแล้วกูไม่ได้บอกว่ากูไม่เสียแต่กูอยากให้มึงทาให้เสมอภาคว่าคนไหนจอดมึงต้องรอให้หมดไม่ใช่็อกูคันเดียวใช่แต่คือถ้ากูแดกแค่ห้านาทีเองกูมาไล่สดเพลื่อนไล่ออกไปเมื่อกี้กูเห็นคนมาส่งเซเว่นเนี่ยมาส่งเซเว่นนมาจอดตรงนี้ขนของ เหมือนกันแว่สิทธิเท่าเทียมกันแวดเซเว่นเจาะโนน้องได้กูก็จอดไรสดได้มึงห้ามมึงต้องยืนอยู่ตรงนี้แล้วมึงห้ามทุกคันกูเห็นเซเว่นมาจอดตรงนี้ตั้งสามคันแล้วขนของเข้าร้านเซเว่นเนี่ยเลตติ้งมึงดีเลยคนดูวินาทีละหกพันกว่าละมึงดังแน่ ซื้อของมาแบบเดี่ยวเซเว่นเห็นนี่ไหมล่ะครับไม่อะไรเอาไปชนะแล้วเดี๋ยวเอาไปชนัะครับได้ลีน่าจังใช่ใช่รีน่าจังอยู่นี่กูไม่กลับบ้านเนี่ยกูจะให้มึงไล่จี้จับให้หมดกูเสียค่าปรับแล้วไม่เป็นไรกูยินดีเสีย คือโมโหมนิดเดียวแบบว่าล็อกเสร็จควรจะยืนรอตรงนี้ไม่ใช่แบบล็อกเสร็จหนีไปไหนก็ไม่รู้ทําให้คนเขาลำบากเนี่ยอย่างน้องคนนี้โอเคเขาเสียค่าปรับเขาก็จบมึงล็อกแล้วกูจะเอารถไปเสียค่าปารับยังไงอะไรอะอะไรสดน้องเขาดังรูลรอ ทำให้มันดังไง<อ>คนดูมันได้เป็นล้านแล้วไงคน,ไนคนนี้ไง,งเพราะเพราะว่ามันรลองไงก็เลยไลฟ์สดให้มัน